ฝันร้ายค่ายรถโลกส่องรถใหม่ BYD Sedan ไฟฟ้าสุดหรู HanL กับ crossover สุดใหญ่ เจ็ด ที่นั่ง TangL พร้อมดีไซน์และเทคโนโลยี gen ใหม่ แบต เก้าร้อยสี่สิบห้า โวลต์ชาร์จแค่ สิบ นาที ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ ในช่วงเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา BYD ขอรุกตลาดเดือดตั้งแต่ต้นปี ด้วยการเปิดตัวรถ Sedan หรูและ SUV ไซส์ใหญ่อย่าง byd Han L และ TangL ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีสุดจัดของทางค่าย แต่ยังคงความเร็วแรงทะลุโลกตามสไตล์รถระดับพรีเมียม ที่อยู่ในซีรีส์ราชวงศ์ไดนาสตี้ได้แรงบันดาลใจมาจากประเพณีที่ประสานเข้ากับวัฒนธรรมของจีน ออกมาเป็นรถไฟฟ้าหน้าตาดีไซน์สวยล้ำ และยังให้ความรู้สึกถึงเอกลักษณ์ของพี่จีนอย่างแท้จริงวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเจ้า byd Han L และ TangL คันนี้ ว่าจะเจ๋งขนาดไหนเป็นอย่างที่เขาว่าไว้ไหม ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ต้องบอกทุกคนก่อนเลยว่า byd Han L และ TangL เป็นรถระดับบนๆของทางค่าย การออกแบบได้รับแรงบันดาลใจมาจากราชวงศ์จีน โดดเด่นด้วยดีไซน์ทันสมัยและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า ทั้งสองคันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการออกแบบให้คงความเป็นเอกลักษณ์เส้นสายของพี่จีน ตัวรถจะอยู่ในซีรีส์ Dynasty ทั้งสองรุ่นนี้เป็นชื่อที่ตั้งตามราชวงศ์ซีรีส์ Dynasty ของ BYD เป็นกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าและ Plug-in Hybrid ที่มีชื่อรุ่นทั้งฮั่น Sedan ไฟฟ้าระดับหรู ถัง SUV ขนาดใหญ่ ซง SUV ขนาดกลาง ฉิน Sedan ขนาดกลาง หยวน SUV ขนาดเล็ก และล่าสุดกับเซี่ยรถครอบครัว เอ็ม พี วี ที่เป็นราชวงศ์ที่เก่าแก่ที่สุด การออกแบบดูดีมี story ประวัติศาสตร์ล้ำลึกและทรงพลังขนาดนี้ พี่จีนเนี่ยเขาไม่ธรรมดาจริงๆ ว่าแต่ดีไซน์บางคันก็แอบคุ้นๆ เหมือนเคยเห็นในแบรนด์ไหนมาก่อนนะ ขุมพลังจะมีทั้งหมด สอง แบบ ทั้งแบบไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บี ev กับแบบ Plug-in Hybrid phev โดยจะเป็นการอัปเกรดที่ยกระดับความแรงให้เร้าใจกว่าเดิม เริ่มกันที่ขุมพลังไฟฟ้าล้วนจะมีทั้งแบบขับเคลื่อน สอง ล้อ ขนาดมอเตอร์กำลังสูงสุด ห้าร้อย กิโลวัตต์ หรือ หกร้อยแปดสิบ แรงม้า และระบบขับ สี่ เป็นมอเตอร์คู่กำลังสูงสุด แปดร้อยสิบ กิโลวัตต์ ให้ความแรงมาแบบเร้าใจเกินต้านถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง แรงม้า ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงร้อย ได้เพียง สองจุดเจ็ด วินาทีเท่านั้นสายเหยียบสายซิ่งคงชอบกันน่าดู แต่ถ้าเข้ามาไทยคงไม่ได้ใช้กันเท่าไหร่ แต่แค่ออกตัวทิ้งห่างมอเตอร์ไซค์ต้นไฟเขียวนั่นแหละ ในรุ่นขุมพลังไฟฟ้าล้วนคาดว่าจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่อย่าง blade battery สองจุดศูนย์ ที่มีการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ่ายไฟที่ดีขึ้น ความจุแบตที่มากขึ้น การป้องกันไฟลุกไหม้หรือการระเบิดก็จะมีความเสี่ยงที่น้อยลง HanLev คาดว่าจะใช้แบตเตอรี่ตัวใหม่นี้เหมือนกัน มีการรองรับกำลังไฟสูงสุด สามร้อย กิโลวัตต์ในการชาร์จ และรับการจ่ายไฟแรงดันไฟฟ้าได้สูงถึง เก้าร้อยสี่สิบห้า โวลต์ โอ้โห แปดร้อย โวลต์ที่ว่าใหม่ แต่ทาง BYD นั้นใหม่กว่าไปเลยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอ การชาร์จยังรองรับการเสียบสายแบบ dual กัน สอง สายพร้อมกัน รองรับการชาร์จเร็วแบบ หก ซี สามารถชาร์จแบตจาก สิบหกถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาเพียง สิบ นาที และจาก แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะใช้เวลาอีก สิบสี่ นาที ในอุณหภูมิติดลบ สามสิบ องศาเซลเซียส ถือว่าประสิทธิภาพแบตเตอรี่ใหม่ของ BYD นี้มีการปรับปรุงได้ดีขึ้นมากๆ แม้ว่าจะเป็นแบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี ที่ขึ้นชื่อว่าไม่ค่อยถูกกับอากาศหนาวเย็นสักเท่าไหร่ ส่วนขุมพลัง Plug-in Hybrid phev มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ดี เอ็ม ไอ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แรงม้า บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า สองร้อย กิโลวัตต์ ให้กำลังอีก สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า และเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร ดี เอ็ม พี ที่บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า สองร้อย กิโลวัตต์ ถึง สอง ตัว จัดเต็มจริงๆ และคาดว่าจะมาพร้อมกับระบบ ดี เอ็ม ห้าจุดศูนย์ phev ซึ่งเป็นการต่อยอดพัฒนามาจากระบบ ดี เอ็ม ไอ Dual Mode Intelligent ที่เน้นการใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นหลัก โดยประสานการทำงานระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างชาญฉลาด จุดเด่นอยู่ที่ประสิทธิภาพในการระบายความร้อนที่ดียิ่งขึ้น มีระยะทางการขับด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลมากขึ้น ขนาดแบตก็ใหญ่มากขึ้นด้วยเช่นกัน ส่วนเครื่องยนต์แบบ ดี เอ็ม พี นั้น คำว่า P ย่อมาจาก Performance ที่มักจะใช้กับรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อ เน้นประสิทธิภาพความแรงที่มากขึ้น จากกำลังตัวรถที่สูงขึ้น และให้การขับขี่ที่สนุกมากขึ้นไปด้วย ก่อนที่เราจะพาไปส่องดีไซน์ตัวรถและออปชันที่น่าสนใจ ฝากไว้กดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ให้พวกเราด้วยนะครับ
พบกับอีเวนต์ครั้งแรกของที่สุดกับที่สุด Talk and Talk X Toyota ที่สุดของผู้นำรถไฮบริดในไทย ที่อยากขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกคนมาร่วมสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ Talk คือสนุกเรื่องรถ และสัมผัส Torque อัตราเร่งจี๊ดจ๊าดจากรถขุมพลังไฮบริด Toyota ปิดสนามขับแบบ Exclusive และสัมผัสครบทุกรุ่น พร้อมพบปะพูดคุยกับออฟและแขกรับเชิญลับอย่างใกล้ชิดในงานเดียว ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายรับจำนวนจำกัดลงทะเบียนก่อนมีสิทธิ์ก่อนได้ที่นี่หรือลิงก์ในคอมเมนต์พบกันวันศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ที่ Toyota Alive Space บางนาเพียง สอง รอบช่วงเช้าและช่วงบ่าย ช้าอดหมดสิทธิ์มีของที่ระลึกพิเศษรออยู่ภายในงานด้วยนะ
มาต่อกันที่เรื่องของมิติตัวรถ เห็นคันแบบนี้ต้องบอกว่าผมไม่เล็กนะครับ BYD HanL รถ Sedan สวยหรู มีความยาว ห้าจุดศูนย์ห้า เมตร กว้าง หนึ่งจุดเก้าหก สูง หนึ่งจุดห้าศูนย์ห้า ระยะฐานล้อยาว สองจุดเก้าเจ็ด เมตร ซึ่งถ้าเทียบกันกับ Toyota Camry รถผู้บอที่นิยมในบ้านเรา BYD HanL จะยาวกว่า สิบสาม เซน กว้างกว่า สิบสอง เซน สูงกว่า หก เซน และมีฐานล้อยาวกว่าถึง สิบสี่จุดห้า เซนติเมตร โอ้โห กว้างใหญ่ขนาดนี้คงถูกใจผู้บอในไทยกันแน่ ส่วน BYD TangL รถ crossover ไซส์ใหญ่ เจ็ด ที่นั่ง ตัวรถมีความยาว ห้าจุดศูนย์สี่ เมตร กว้าง หนึ่งจุดเก้าเก้าหก สูง หนึ่งจุดเจ็ดหก มีระยะฐานล้อยาว สองจุดเก้าห้า เมตร ให้ความจุสัมภาระถูกใจสายขนสุดๆ ความจุสัมภาระท้ายให้มาถึง หกร้อยเจ็ดสิบห้า ลิตร แม้ว่าจะกางเบาะทั้ง สาม แถว ถ้าพับเบาะแถวที่ สาม ลงจะเพิ่มเป็น เก้าร้อยหกสิบ ลิตร และถ้าพับเบาะแถวที่ สอง ลงด้วยจะเพิ่มเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ลิตร ให้ความจุสัมภาระที่เพิ่มมากขึ้นถึง สี่ร้อยสี่สิบ ลิตร เมื่อเทียบกับถังรุ่นก่อนหน้า ถูกใจสายครอบครัวสุดๆเลยนะครับคันนี้ ดีไซน์ภายนอกของ BYD HanL และ TangL ไม่ได้มาแค่ความล้ำ แต่ยังใส่ใจเรื่องวัฒนธรรมสุดๆ ถึงขั้นได้รับฉายาว่าผู้ถือวัฒนธรรมจีนเลยทีเดียว รอบนี้ดีไซน์ด้านหน้าปรับใหม่เป็นแบบ Long Face หรือหน้ามังกรจีนที่สื่อถึงความยิ่งใหญ่คุณธรรมความดี และความมงคลที่คนจีนนับถือ ซึ่งเป็นเวอร์ชันอัปเกรดจาก Dragon Face ที่หลายคนคุ้นเคย ยังคงความหรูหราโดดเด่นและสะท้อนเอกลักษณ์ของซีรีส์นี้ได้แบบจัดเต็ม คุณวูฟกังเอเกอร์หัวหน้าฝ่ายออกแบบของ BYD ย้ำชัดว่า HanL และ TangL ไม่ใช่แค่รถธรรมดา แต่เป็นเหมือนศูนย์รวมวัฒนธรรมจีน ด้านหน้ารถโดดเด่นด้วยดีไซน์ที่โค้งมนแฝงไปด้วยพละกำลังที่ถูกซ่อนไว้ ไฟหน้าแบบเพรียวบางช่วยเสริมลุคให้ดูทันสมัยสปอร์ตและหรูหราอย่างลงตัว ส่วนด้านข้างของ HanL มาพร้อมกับโครเมียมสามมิติ ที่ลากยาวไปจนถึงที่เปิดประตูด้านหน้า ขนานนามว่าเป็นหนวดมังกร เสริมความสง่างามเหมือนมังกรกำลังจะโลดแล่นไปบนท้องถนนแบบตะโกนให้รู้กันไปเลย ด้านบนมาพร้อมหลังคาที่เพรียวบางดีไซน์มาเพื่อเสริมอากาศพลศาสตร์แบบจัดเต็มช่วยให้รถวิ่งได้ไหลลื่นขึ้นแถมยังมีเซ็นเซอร์เรดาร์ด้านบนหลังคาเหมือนเป็นการบอกใบ้ว่าคันนี้ไม่ได้มีดีแค่ความสวยแต่ยังอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีช่วยขับแบบขั้นเทพอีกด้วย ไฟท้ายของ HanL ได้แรงบันดาลใจมาจากปีกนกฟีนิกซ์ดีไซน์มีมิติดูสะดุดตา ส่วนไฟท้ายของ TangL ก็มากับลูกเล่นสุดปราณีตได้แรงบันดาลใจมาจากศิลปะการสานไม้ไผ่ของจีนเพิ่มกลิ่นอายวัฒนธรรมเข้าไปอีกนอกจากนี้ตัวรถยังพิเศษด้วยการเคลือบสีแบบ porcelain ให้ความรู้สึกหรูหราและเรียบเนียนเหมือนเครื่องลายครามของจีน เสริมด้วยเสาท้ายรถ D-pillar ที่ออกแบบให้ดูคล้ายลายพู่กัน เพิ่มความ art และเอกลักษณ์ให้กับตัวรถได้แบบลงตัว คุณผู้ชมคิดว่าจริงไหมนะ BYD HanL และ TangL ไม่ได้ปรับแค่ดีไซน์ภายนอกให้ดูล้ำขึ้น แต่ภายในยังได้รับการอัปเกรดให้หรูหรากว่าเดิมแบบจัดเต็ม การออกแบบเน้นความสมมาตรและลงตัวทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสาร ทุกองค์ประกอบถูกจัดวางอย่างพิถีพิถัน พอได้เข้าไปนั่งเขาบอกว่าจะให้ความรู้สึกเหมือนไปอยู่ในราชวังที่จีนกันเลย พื้นที่ภายในกว้างขวางโปร่งโล่งให้ความสบายในทุกที่นั่งแถมยังมาในโทนสีการตกแต่งแบบ two-tone เพิ่มความหรูหรามีระดับ HanL จะเป็นเก๋งแบบ ห้า ที่นั่ง ส่วน TangL จะมาในแบบ เจ็ด ที่นั่ง ตอบโจทย์ครอบครัวใหญ่และผู้บอที่ชอบความโตนั่งสบาย ด้านข้างแผงประตูใช้วัสดุตกแต่งจากไม้ไผ่ ที่ถูกออกแบบลวดลายให้ลงตัวสุดๆ เสริมบรรยากาศที่รู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปในยุคราชวงศ์จีน แม่เห็นแล้วเนี่ยน่าจับแพนด้ามานั่งมากๆเลยนะครับ ในส่วนของความบันเทิง หน้าจอกลางระบบสัมผัส คาดว่าจะมีขนาดประมาณ สิบห้าจุดหก นิ้ว พร้อมกับหน้าจอแสดงผลการขับขี่หลังพวงมาลัยแสดงข้อมูลได้อย่างครบถ้วน พวงมาลัยทรง D-shape แบบ multifunction จับถนัดมือ เพิ่มความพรีเมียมด้วยไฟสร้างบรรยากาศ ambient light รอบคัน ออปชั่นความสะดวกสบายก็ใส่มาให้แบบจัดเต็มตามสไตล์ BYD ทั้งเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบนวด ตรงกลางมีตู้เย็นไว้แช่เครื่องดื่มแถมสามารถปรับแบบร้อนได้ด้วย ยังมาพร้อมกับเครื่องเสียง Dynaudio คู่บุญของทางค่าย บอกเลยว่าคันนี้ไม่ได้มีดีแค่ดีไซน์ แต่ยังให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในเลาส์หรูเคลื่อนที่อีกด้วย จากที่เล่ามาทั้งหมดจะเห็นได้ว่ารถ Sedan สุดหรูอย่าง BYD HanL และ Crossover Size ใหญ่อย่าง byd tang L จัดเต็มการอัปเกรดแบบยกเครื่องครั้งใหญ่ ที่เด่นสุดๆ คือความแรงระดับซุปเปอร์คาร์บวกกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของ BYD ไม่ว่าจะเป็นระบบ ดี เอ็ม ห้าจุดศูนย์ phev ที่อัปเกรดขึ้นไปอีกขั้นและระบบชาร์จเร็วแบบ หก ซี ที่ช่วยให้การชาร์จไฟเร็วแรงทันใจ ส่วนด้านดีไซน์ก็ถือว่ามี story แทบจะทุกจุด ออกแบบมาให้หรูหราทันสมัยแบบตัวมัม รายละเอียดแต่ละจุดพิถีพิถันจนรถทั้งสองรุ่นนี้กลายเป็นงานศิลปะเคลื่อนที่ ส่วนเรื่องราคานั้นยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ แต่มีข่าววงในแอบกระซิบมาว่าน่าจะประกาศที่จีนในช่วงเดือนมีนาคมนี้ ที่เหลือก็คงต้องรอลุ้นกันแล้วแหละ ว่าจะเข้าไทยหรือเปล่า แล้วจะขายที่ราคาเท่าไหร่ คุณผู้ชมคิดยังไงกับรถที่เขาว่าเป็นอนาคตเจนต่อไปของ BYD กันบ้าง อยากให้ขายในไทยไหม เข้ามาร่วมพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข่าวรถสำคัญพร้อมรีวิวรถใหม่จากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ